สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องArmchar Officialครับวันนี้ผมจะมาพามาดูลิงฉลาดนะครับมาดูว่าลิงมันกินอะไรกัน เดี๋ยวอย่าแคบกันลุงแป๊บเดียว นี่เจ้าของมันนะครับ ช้าๆลุง นั่น เนื้อ เนื้อ เนื้อไหมครับเพื่อนๆเนื้อไหมครับ เนื้อก็บอกไป ลุงช่วยมันเลยละลุงเม็ดเร็ว อ๋อมันกุดการกันเนาะอ๋อเนาะอ๋อเนาะอ๋อเนาะเพื่อนๆดูครับหลุดการกันเนาะอ๋อเนาะ ไม่เนื้อเบื่อ อ๋อ <laughs> นี่กินทั้งสองตัวเลยไหมลุง
ไม่รู้กินไหมตัวนั้น ฮะ
กินกันแล้ว
เออไปเอา
ลุงเอาไว้ตัวนี้ละ เอาเพื่อนๆดูนะครับ ลุงไอ้ก็เลยจะดีอ๋อ ป๊อปเนื้อตะวัดเลยครับตะวัดเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตะวัดเลยครับ สุดยอดจริงไงนี่ที่เขาว่ามันกลนนะ นู่นยังมีอีกตัวนึงข้างหลังเห็นยังนะเพื่อนๆโอ้เนื้อจริงไงตัวนี้เนาะกินหลายบ่อยเนาะ สุดจริงไงหนังเขียวมันกลเลยอ่ะ โอ้เลยเนาะ เนื้อจริงไงมัน ลุงไงมันกินมันกี่ใบได้
เรามีกินวันใบสองใบ
อ๋อ ย่อยนู่นมีการกัดการนะทิ้งการกันนั่นอ๋อเนาะอ๋อเนาะอ๋อเนาะ อ๋อโอเคลุงขอบคุณมากครับ
ขอตั้งไง
ทวนเลยไหมเอานี่ อ๋อเลี่ยนอยู่นู่น ให้เลยไหม ยัง16 บาทใช่ไหม เอาลุงอุ้ย มันฉลาดจริงนะลิงนี่นะแต่ว่านะ ตัว ลายบ้านไหมลุงซื้อมา
ตัว30,000
โอ้แพงกันนั่นนะ
ตัว30,000
ลิงอะไรก็เรียกนี่ลิงนี่
ขึ้นฟ้าก็เรียกลิงกัง
ลิงกังลิงกังลิงกังนะครับเพื่อนๆสองตัว นั่น
เขาเรียกแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
ไอ้จะจุดพอนึกว่าเขาเรียกกังเจ้ย
โอเค โอเคเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Officialด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย ช่วยกันนะ